โครงการ SME and Startup Thailand สองพันยี่สิบสี่ Season หนึ่ง สร้างหุ้นส่วนเครือข่ายพันธมิตร ร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย โครงการ SME and Startup Thailand สองพันยี่สิบสี่ Season หนึ่ง ได้เปิดรับสมัครผู้ประกอบการจาก หก ภูมิภาคกว่า หนึ่งร้อย กิจการทั่วประเทศ เข้าสู่กระบวนการบ่มเพาะพัฒนา และคัดเลือก สี่ กิจการที่มีความพร้อมได้รับการร่วมลงทุนกิจการ อีกทั้งโครงการนี้ยังสร้างให้เกิดเครือข่ายพันธมิตรผู้ประกอบการภายใต้คอนเซปต์ สร้างหุ้นส่วนเครือข่ายพันธมิตรร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย ซึ่งภายในงานมีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเพื่อขยายผล โดยโครงการนี้มีแผนขยายผลครบ หก ภูมิภาคทั่วประเทศ โดยในปีแรกเริ่มต้นที่ภาคกลาง ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิศูนย์สุพรรณบุรีค่ะ
ครับโครงการ SME and Startup Thailand สองพันยี่สิบสี่ นะครับเริ่มต้นจากการที่เราเห็น pain point ปัญหาของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่เข้าไม่ถึงแหล่งทุน และมีปัญหาคือเรื่องแผนธุรกิจและวางระบบ ทางโครงการเลยคิดว่าถ้านอกเหนือจากการที่เราให้ข้อมูลทางวิชาการแล้ว หรือเข้าไปพัฒนาแผนแล้ว ถ้ามีพี่เลี้ยงที่เป็นเป็นผู้ประกอบการขนาดกลางที่ประสบความสำเร็จมาร่วมทุนด้วย ก็จะช่วยขับเคลื่อนได้ง่ายขึ้นครับ ก็โครงการนี้นะครับเป็นโครงการร่วมทุนนะครับหมายถึงว่านักลงทุนหรือว่าผู้ประกอบการขนาดกลางเนี่ยจะเข้าไปร่วมทุนนะครับหนึ่งล้านบาท สอง กิจการ ห้าแสนบาท สอง กิจการ ไม่ใช่กลายเป็นการให้เงินอย่างเดียวครับ จะมีทั้งโน้ตฮาวและระบบธุรกิจเข้าไปช่วยขับเคลื่อนร่วมกัน แล้วก็ช่วยกันต่อยอดครับผม ก็ตอนแรกเรา open หมดมาทั่วประเทศนะครับหนึ่งร้อยสิบสอง กิจการจาก หก ภาค อันนี้เราจะมีการให้ส่งแผนส่งกิจการมาก่อน แล้วก็คัดกรองกิจการที่มีความพร้อมมีมาตรฐานแล้ว เข้ามาสู่ระบบการเรียนรู้ทางธุรกิจทำ business model canvas ทำแผนธุรกิจ แล้วก็แผนธุรกิจตรงนั้นมานำเสนอ ซึ่งพอมานำเสนอเสร็จ pitching เราจะคัดมาแต่ละรอบ และดูเรื่องกระบวนการแผนธุรกิจด้วย เมื่อผ่านเข้ามาแล้วก็จะไปถึงรอบสุดท้ายที่ล่าสุดขึ้นมา แล้วก็ให้นักลงทุนเป็นคนตัดสินใจว่ากิจการไหนที่พร้อมก่อน ก็ได้เข้าร่วมทุนก่อนครับ ใช่ครับ ต้องขอบคุณทางศักดิ์พิรุณเคมีคอลนะครับ ทางท่านนายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ และก็ทางท่านปลัดกระทรวงเกษตรเนี่ยเราจะขับเคลื่อนต่ออีก ห้า ซีซั่นในอีก ห้า ภูมิภาคนะครับ โดยที่จะไปเริ่มอีกครั้งหนึ่งพฤษภา ระหว่างนี้เราก็จะระดมทุนเพิ่มเติมเพื่อจะได้ขยายผลโครงการครับ
คือจริงๆแล้วนะครับเราเองเนี่ยก็เป็นบริษัทที่ขายเคมีนะครับผมซึ่งเราเล็งเห็นว่าการที่เข้ามา support เอส เอ็ม อี นะครับมันเป็นส่วนหนึ่งที่เราช่วยเหลือเศรษฐกิจฐานรากของของประเทศไทยนะครับโดยเรารู้ดีว่า เอส เอ็ม อี เนี่ยขาดอะไรเพราะว่าก่อนที่เราจะมาร่วมตรงนี้นะครับคือเราเป็น เอส เอ็ม อี มาก่อนเป็นบริษัทเล็กๆเริ่มต้นจากการประกอบกิจการด้วยตัวเราเองมาเราเลยรู้ว่าความยากในการเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยค่อนข้างยากถ้าขาดแหล่งเงินทุนนะครับเราเลยอยากเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี นะครับทำให้เขาเจริญเติบโตและสามารถแข่งขันกับธุรกิจ ในตลาดณวันนี้ได้ครับผมคือจริงๆแล้วเนี่ยด้วยด้วยประสบการณ์ของเรานะครับที่เราเริ่มต้นจากการทำธุรกิจนะครับเราก็จะรู้ว่าหนึ่งนะครับ ต้นทุนนะครับ การบริหารแหล่งเงินทุนนะครับ ตรงนี้ทำยังไง และอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของบัญชีนะครับ ซึ่งซึ่งเราเนี่ยเราเป็น เอส เอ็ม อี มาก่อน เราจะรู้ว่า เอส เอ็ม อี เนี่ยขาดอะไรนะครับ เราจะมาเสริมในส่วนตรงนี้ที่ขาดหายไปครับผม ก็จริงๆผมก็ดีใจกับทางผู้ร่วมโครงการนะครับ ว่าอย่างน้อยเนี่ยผมได้เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยผลักดันนะครับ เอส เอ็ม อี อย่างน้อยก็มีสี่รายเนี้ยให้สามารถเจริญเติบโตและก้าวเป็นบริษัทที่มีไซส์ขนาดที่ใหญ่ขึ้นได้นะครับ ซึ่งวันหน้าเนี่ยผมมองว่า Product ที่เห็นอยู่ตรงเนี้ย จะมีขายวางขาย ทั่วประเทศไทยครับผม
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะฮะที่ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีส่วนร่วมในโครงการนี้ ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เองเนี่ยฮะเรามี สถาบันเกษตรกรที่เป็นสหกรณ์ เป็นกลุ่มเกษตรกร แล้วก็เป็นวิสาหกิจชุมชนเนี่ย เก้าหมื่นห้าพัน กว่าแห่ง เพราะฉะนั้นใน เก้าหมื่นห้าพัน กว่าแห่งเนี่ยนะครับเราก็ เป็น นิติบุคคลที่ดูแลพี่น้องเกษตรกร แต่ในส่วนนี้เองเนี่ยเราก็ยังมี ที่บุคลากรที่เราพัฒนาก็คือ Smart Farmer เนี่ย ห้าแสนกว่าราย แล้วก็มี Young Smart Farmer อีก สองหมื่นห้าพัน กว่าราย เพราะฉะนั้นใน ส่วนนี้เองเนี่ยวันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมในกิจกรรมเนี่ยเราก็มาเจอกับ เอส เอ็ม อี เพราะฉะนั้นผมถือว่า Smart Farmer และ Young Smart Farmer เนี่ยมันก็คือสตาร์ทอัพนะฮะที่จะไป ยกระดับกับสถาบันเกษตรกรของผม แล้วยิ่งวันนี้นะครับเราได้มาพบกับ เอส เอ็ม อี ด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่กระทรวงเกษตรต้องการ ในจำนวนสถาบันเกษตรกรเนี่ย เก้าหมื่นห้าพัน กว่าแห่ง เราอยากเป็น partner กับ เอส เอ็ม อี เพราะว่าเราคิดว่าในต่างประเทศเนี่ยนะครับ สถาบันเกษตรกรจะเข้มแข็งได้เนี่ยก็จะต้องไปเชื่อมกับเอกชน เพราะนั้นถ้าเราได้ เอส เอ็ม อี แล้วได้ได้ภาคเอกชนมาเป็น partner มันก็สามารถที่จะ ยกระดับนะครับรายได้ของพี่น้องเกษตรกรนะครับสามารถที่จะพลิกนะครับยกตัวอย่างนะที่ที่เห็นในวันนี้ในเรื่องของที่มีการแปรรูปปลาสลิดนะครับเพราะจะเห็นว่า กลุ่มที่แปรรูปปลาสลิดเนี่ยยิ่ง ยิ่งผลผลิตเขา ขายได้มากเท่าไหร่นะครับ กลุ่มแปรรูปเนี่ยก็ต้องไปซื้อปลาสลิดจากพี่น้องเกษตรกร เพราะนั้นยอดยอดของ ผลิตภัณฑ์แปรรูปขายยิ่งมากเกษตรกรก็ต้องรีบในการเลี้ยงปลาปลาสลิดต้องขยาย เพราะนั้นมันก็เริ่มจากขยายจากการเลี้ยงในครอบครัวมาเป็นชุมชน ชุมชนเป็นตำบลเป็นอำเภอแล้วก็เป็นจังหวัด แล้วก็จะขยายอาจจะไปครอบคลุมทุกภาคของประเทศ เพราะนั้นก็เป็นโอกาสดีนะแล้วก็คิดว่าโอกาสดีๆอย่างนี้นะครับมีกระทรวงเกษตรนะและสหกรณ์เนี่ยยินดีที่จะให้ความร่วมมือและสนับสนุนครับ
คงจะส่งเสริมนะครับในเรื่องการให้ความรู้ ให้ นะครับครับ จะให้การนะครับส่งเสริมทางด้านองค์ความรู้ ทางด้านเทคโนโลยี ทางด้าน นวัตกรรม นะครับ โดยนะครับจะมี การฝึกอบรมมีหลักสูตรระยะสั้น ที่จะทำให้ผู้ประกอบการนะครับที่ ไม่รับรางวัลหรือที่รับรางวัลเนี่ยนะครับ ได้ต่อยอดไป นะครับซึ่งทางมหาวิทยาลัยก็มีศูนย์นะครับแนะนำ ผู้ประกอบการนะทั้ง วิสาหกิจ ชุมชนแล้วก็ทั้งนะครับ เอส เอ็ม อี ด้วย นะครับ ก็ยินดีนะครับที่จะให้การสนับสนุน อย่างเต็มที่เพราะว่าวิสาหกิจชุมชนและ เอส เอ็ม อี นั้นเนี่ย เป็นนะครับเศรษฐกิจฐานรากที่มีความสำคัญต่อการพัฒนา ประเทศนะครับยินดีครับ
ครับด้วย นโยบายของสภามหาวิทยาลัย นโยบายของมหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็ประกอบกับ นโยบายของคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งพันธกิจของเราเนี่ยมีหน้าที่ในการผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติ สร้างนว นวัตกรรม สร้างนวัตกร นะครับ เพื่อผลิตนวัตกรรมใหม่ๆนะครับ เพื่อสังคมประเทศชาติอยู่แล้วฉะนั้นกิจกรรมโครงการนี้ในฐานะที่เราเป็นหน่วยวิชาการ เราก็จะมีนักวิชาการที่เป็นอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ นักวิจัยที่จะเข้ามาสนับสนุนในโครงการนี้ แล้วก็สถานที่ที่เราใช้ในการฝึกอบรมก็เป็นสถานที่ที่ที่อยู่คณะ แล้วคณะเองก็มีศูนย์ ศูนย์พัฒนาวิชาชีพ ซึ่งจะ support ในเรื่องของการต่อยอด วิสาหกิจชุมชนให้ให้เป็นสตาร์ทอัพให้เป็น ผู้ประกอบการที่ไซส์ใหญ่ขึ้นนะครับ ซึ่งเราจะทำอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ขอขอบคุณสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยสุพรรณบุรีนะครับ ที่มาร่วมมือกับเราเพื่อเพื่อที่จะจับมือกันแล้วก็ช่วยสังคมต่อไป นะครับ แล้วก็วันนี้มีกิจกรรมทั้งสองอย่างทั้งเรื่องของการ เอ็ม โอ ยู กับกับหน่วยงานภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็น โรตาแลกนะครับที่เป็นจิตอาสา แล้วก็การจัดงานครั้งนี้เป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักศึกษาให้เป็นผู้ประกอบการตั้งแต่วัยเรียน และก็สำเร็จการศึกษาออกไปได้เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมของประเทศชาติต่อไปครับ
ครับในส่วนของทาง Commonwealth Platform เองนะครับเราเป็นแพลตฟอร์มที่มีการขยายตัวมากๆในตอนนี้นะครับทั้งในไทยแล้วก็ที่ต่างประเทศด้วยเราเป็นช่องทางของทั้งการจัดจำหน่ายนะครับเป็นช่องทางการกระจายสินค้าเราเป็นแพลตฟอร์มที่รวบรวมคนที่ต้องการที่จะเอ่อเป็นนักขายหรือสร้างรายได้แล้วก็รวมถึงผู้ประกอบการซึ่งผู้ประกอบการสามารถที่จะได้ทั้งในส่วนของตลาดผู้บริโภคแล้วก็ได้ในส่วนของคนที่ช่วยขายของไปในตัวเลยนะครับซึ่งตอนนี้เรามี member ที่เข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มของเราเนี่ยนะครับประมาณ สองหมื่น Account เราตั้งเป้าว่าสิ้นปีเราจะไปที่ หนึ่งแสน แล้วก็ ปีหน้าที่ สามแสน แล้วก็ปี สองพันยี่สิบหก ที่ หนึ่ง ล้าน Account ซึ่งมันทำให้เราสามารถรวบรวมกำลังซื้อจำนวนมากๆได้ แล้วตอนนี้เราเชื่อมโยงไปที่ประเทศเพื่อนบ้านเรา ไม่ว่าจะเป็นที่ Cambodia ที่ลาว แล้วก็ที่มาเลเซียด้วยนะครับ แล้วก็อนาคตเราก็ขยายไปเรื่อยๆ ซึ่งมันจะช่วยแก้ pain point สำหรับผู้ประกอบการโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี ก็คืออย่างแรกคืองบการตลาดของคุณเนี่ย จากที่แรกคุณต้อง invest เราไม่รู้ว่ามันจะตอบรับกลับมาเท่าไหร่ เราทำให้ทุกอย่างเป็น variable cost แต่ตอนแรก แปลว่าคุณจ่ายเท่าตามที่คุณขายได้นะครับ แล้วก็มีโอกาสจะเข้าถึงลูกค้าที่คุณเป็นสินค้าที่ยังใหม่ แต่ว่าเราสามารถที่จะนำเสนอแล้วไปถึงลูกค้าโดยตรงได้ครับ
ก็ของเรานะครับ ของเราเนี่ยจะเป็นองค์กรเอกชนนะครับ ที่เราเรียกว่า บี เอ็น ไอ นะครับ ของเราจะเป็นกลุ่ม Trust Chapter นะครับกลุ่มกลุ่ม Trust Chapter ของเรานะครับ จะมีผู้ประกอบการทั้งหมด ห้าสิบ ท่านนะครับ ห้าสิบ ท่านเนี้ยจะมี อาชีพที่ไม่ซ้ำกันเลย อันนี้คือจุดเด่นของเรา เพราะงั้นเราถึงจะเป็น mentor ให้กับ เอส เอ็ม อี ของเราได้ เพราะว่าใน ห้าสิบ ท่านนี้เราจะมีวิธีการคิดและวิธีการ generate ในอาชีพของแต่ละอาชีพไม่เหมือนกัน ซึ่งเรามีการประชุมกันทุกอาทิตย์เพื่อพัฒนาองค์กรของเราด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะเอามาช่วยนะครับกับกลุ่ม เอส เอ็ม อี ที่ได้สตาร์ทอัพตรงนี้ขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับ ก็ของเราจะเป็นทีม mentor ให้ครับผม ตรงนี้เราก็จะดูแลไปตลอดนะครับ ถ้าเกิดทีมไหนหรือว่าอาอาชีพไหนทั้งผู้ชนะและผู้ที่ไม่ผ่านการคัดเลือกเข้าไปนะครับ เราก็จะเป็น mentor ให้เหมือนกัน เรามีหลาย ๆ อาชีพด้วยกันที่จะสร้างสรรค์ นะครับ เอส เอ็ม อี ให้เราเติบโตขึ้นได้ครับผม
ก็สำหรับโปรเจกต์นี้นะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ไปทาง เอส เอ็ม อี ทุกภูมิภาคนะครับ เราจะไปต่อนะครับในการที่จะทำซีซั่นสอง ที่จะปรับภูมิภาค แล้วก็ให้โอกาสกับทุกภูมิภาค เอส เอ็ม อี นะครับเข้ามาร่วมในการแข่งขันครั้งนี้ อย่างน้อยท่านได้เครือข่ายเพิ่มแน่นอน อย่างน้อยท่านได้เรียนรู้เพิ่ม อย่างน้อยท่านได้พัฒนา และเราจะเป็นหน่วยงานหนึ่งที่จะระดมทุนจากเอกชนที่มีจิตที่จะเข้ามาร่วมในการลงทุน โดยที่มีบริษัทศักดิ์พิรุณเคมีคอลเนี่ยเป็นแกนนำในการที่ทำโครงการนี้ต่อนะครับในแต่ละซีซั่นเพื่อจะได้ให้ผู้ประกอบการไซส์ M กับไซส์ S ได้มาร่วมมือกันเหมือนพี่ช่วยน้องขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยด้วยกันครับ
ณัฐพรไตรธรรมค่ะ เจ๊ฮุ้งลูกจีนผักกาดดองโบราณน้ำซาวข้าวแท้ค่ะ
พานุรัตน์โล่เงินค่ะเป็นผู้ผลิตวุ้นมะพร้าวค่ะ
วัชรีปัญญาสะค่ะ จากพรปัญญานครศรีธรรมราช โกเลปลาทูแท่งอบกรอบค่ะ
ค่ะ นัทเบญญาอ่อนวิมลค่ะ จากแบรนด์สุพรรณิกาปลาสลิดค่ะ อยู่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
เจ๊ฮุ้งเริ่มอย่างตรงๆก็คือเจ๊ฮุ้งเองก็ยังไม่ทราบว่ามาถึงตรงจุดนี้ได้อย่างไร แต่ว่าด้วยความมุ่งมั่นที่เรามีความรู้สึกว่าเราอยากให้ทุกคนได้รู้จักผักกาดดอง น้ำน้ำซาวข้าวแท้ๆที่มันมีโปรไบโอติก เราก็เลยเดินมาตามทางที่เขาส่งมา ด้วยความมุ่งมั่นและใส่ใจค่ะ
อ่าสำหรับตัวกิฟนะคะก็เอ่อรู้จักโครงการจากเอ่อ เฟซบุ๊กค่ะก็คือมีการแชร์ต่อๆมาในกลุ่มผู้ประกอบการนะคะเอ่อจึงได้มาเจอโครงการนี้และเข้าร่วมค่ะ
ค่ะสำหรับยูเองก็เช่นเดียวกันค่ะ เป็นการอ่าประชาสัมพันธ์ผ่านทาง Facebook ค่ะ แล้วก็สนใจคิดว่าโครงการนี้ค่ะก็คือเล็งเห็นถึงโอกาส และก็ให้ความสำคัญกับผู้ประกอบการที่เป็น จี ดี พี ในเรื่องของการขับเคลื่อนภาคธุรกิจระดับประเทศได้ค่ะ แล้วก็คิดว่าธุรกิจของตัวเองรวมถึงตัวผลิตภัณฑ์เอง ตัวผู้ประกอบการเองอะค่ะ มีโอกาสนะคะที่จะสามารถพัฒนาตัวเองและผลิตภัณฑ์ให้เติบโตได้ในอนาคตค่ะ เลยตัดสินใจเข้าร่วมโครงการ
ค่ะ ในแบรนด์ของสุพรรณิกาปลาสลิดอะค่ะก็ได้รับ ข่าวสารจากในกลุ่มเพื่อนๆน้องๆอะค่ะที่แนะนำกันมาแล้วก็เป็นโครงการที่น่าสนใจในส่วนหนึ่งของเราในนามของจังหวัดสุพรรณบุรีเรามีความภาคภูมิใจในสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ของจังหวัดสุพรรณบุรีเราก็ต้องการเป็นแรงขับเคลื่อนแล้วก็เป็นแรงกระเพื่อมให้กับวิสาหกิจชุมชนแล้วก็ เอส เอ็ม อี ทั่วประเทศค่ะ
เอ่อในส่วนที่เรากำลังทำอยู่เนี้ยของเราตอนนี้วิสาหกิจกำลังเดินหน้าไป แล้วในส่วนของเราก็คือว่าอย่างของตัวเจ๊ฮุ้งเองอ่ะมีทายาทเราก็จะผลักดันให้เป็นเอ่อ Young Smart Farmer ในปีหน้าเพื่อให้เพื่อให้เขาต่อยอดลงไปแล้วส่วนหนึ่งที่ต้องตั้งใจทำมากๆก็คือเราต้องการผักปลอดสารอย่างแท้จริงเราต้องการจากเอ่อต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำให้เป็นส่วนของปลอดสารเพื่อสู่ผู้บริโภคอย่างแท้จริงค่ะ
สำหรับวุ้นมะพร้าวนะคะก็คือเราจะต่อยอดเอ่อโดยการนำวุ้นมะพร้าวที่เราเอ่อทำอยู่แล้วนะคะเกิดจากกระบวนการเลี้ยงวุ้นนะคะเอ่อผ่านเครื่องจักรนะคะที่ได้รับการสนับสนุนในครั้งนี้นะคะเอ่อเพื่อแปรรูปและเป็นเอ่อส่งเข้าสู่อุตสาหกรรม เอ่อโรงงานอาหารแล้วก็โรงงานเครื่องดื่มค่ะเพื่อเอ่อขายสู่ผู้บริโภคค่ะ
ค่ะสำหรับยุ้ยเองอะค่ะอ่าวันแรกที่เราเริ่มต้นตัวผลิตภัณฑ์เนี้ยค่ะเราตั้งใจอยากให้ทุกคนได้ทานของอร่อยที่ดีต่อสุขภาพอยู่แล้วเราก็จะทำตามความตั้งใจของเราต่อไปค่ะก็จะเป็น healthy snack นะคะก็จะกระจายสินค้าเข้าสู่ผู้บริโภคที่มากขึ้นค่ะ Modern Trade แล้วก็รวมถึงอ่าตลาดต่างประเทศด้วยค่ะ
ค่ะในนามของสุพรรณิกาปลาสลิดเราก็มีความภาคภูมิใจในส่วนของตรงที่ว่าเราทำการตลาดเนาะคุณภาพนำการตลาดเพื่อที่จะช่วยเหลือเกษตรกร ทั้งทั้งคนที่เลี้ยงปลาสลิดด้วยแล้วก็ในส่วนของ เอส เอ็ม อี ด้วยในภาพกว้างรวมหลายๆกันเราเรามีความรู้สึกว่าเราจะทำแบรนด์หรือ เอส เอ็ม อี ของจังหวัดสุพรรณบุรีหรือ เอส เอ็ม อี ทุกๆที่ในในประเทศไทยเพื่อที่จะให้ทุกคนช่วยอุดหนุนนะคะไม่ให้เงินของประเทศไทยรั่วไหลออกไปนอกประเทศมากกว่านี้ค่ะ
ของเจ๊ฮุ้งมีเพจเอ่อผักกาดดองเจ๊ฮุ้งค่ะทาง Facebook และ ไลน์ ทุกอย่างจะใช้ชื่อเดียวกันหมดเลยค่ะ
อ่าสำหรับกิฟนะคะเอ่อสินค้ากิฟอะค่ะเป็นสินค้าที่เราขายแบบ บี ทู บี นะคะก็คือตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีแบรนด์เป็นของตัวเองนะคะก็คือสามารถติดอ่าติดต่อได้โดยตรงกับตัวกิฟเองเลยค่ะค่ะ
สำหรับตัวยุ้ยเองนะคะ คือทำการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อโฆษณามาตลอดค่ะ เข้า Google นะคะ แล้วพิมพ์วัชรีปัญญาสะ มีช่องทางการติดต่อหมดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เหมือนกันค่ะ ของสุพรรณิกาปลาสลิดมีทั้ง Facebook TikTok หรือในช่องทางของ e-commerce หรือในส่วนของแพลตฟอร์มต่างๆ ภายใต้แบรนด์ของ Common อันนี้จะสามารถที่จะขยายไปทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกในเร็วๆนี้ค่ะ
เบต้านิวครบสดทุกข่าว